อยู่บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยผู้ใหญ่
ตรงนั้นน่ะ
นู่นนู่นเสาไฟนู่นน่ะต้นนู่น
อ๋อผมผู้ใหญ่เออผมสปนะ
อ้าวสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีสวัสดี
ดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
ดีแล้วมีตรวจบ้างครับผม
ก็ต้องต้องมีนี่นี่เรือตำรวจด้วยนะเนี่ยเนี่ยไหมล่ะ
อืมมี ฮะ
อ่า
ใช่ไหม
โอ้เมื่อคืนลมแรงโอ้
ก็
โอ้เมื่อคืนเสียวบ้าน
โหร้อง
ครับ
หายเลยที่รับประทะเลยเนี่ย
ร้องไห้เลย
รถไฟดับไหมล่ะ
ไฟดับ
ดับประเทศก็นู่นเต็นท์เขาว่าเต็นท์ลาดน้ำเค็มมันขึ้นไปบนเสาไฟ
อ๋อ
อ่าถึงโทรไปถามไอ้
ไปซื้อกับข้าวเข้าบ้าน
ไอ้ชัยชัยบอกว่า รอสักพักหนึ่ง
ดูลูกบ้านนอกเลย
เพราะว่า
บ้านดับทั้งคืนเลย
เหรอ
ติดมือตอนเที่ยง
อ้าวทำไมอ่ะอ๋อมันคนละเส้นกับเส้นนี้นี่หว่า
มา เมื่อคืนมาตีหนึ่งตี
ตีหนึ่ง
เออ
สอง
ตีหนึ่ง
ประมาณประมาณนั้นนะครับเที่ยงคืนกว่า
ตีหนึ่งฮะ
นั่นแหละ
เที่ยงคืนกว่าฮะคืนนะ
อ่าประมาณรวมๆตีหนึ่งอ่ะที่ที่บ้านนะแต่
ตอน ลมฟ้าลมฝนมันแรงมากเลยเมื่อคืน
ตอนสี่ทุ่มครึ่งอ่ะมันแวบมาทีหนึ่งแล้วก็หายไป
ถ่ายรูปเนาะ
ไปไปบ้านชอจะไปที่ไหนได้เนี่ย
เข้าไปบ้านทอง
เข้าไหมช่างเข้าทางไหนเข้าถนนนี้ได้ไหม
นี่เลยเข้าเนี่ยพายเลาะเข้าไปเดินตกไฟนะเห็นไหม
ไปทางถนนได้
นั่นน่ะบ้านล้อเปียกกันนั่นน่ะมึงพายเลาะเข้าไปเลย
ติดเครื่องไว้ได้เหรอ
เฮ้ย
เครื่องจะได้แล้ว
คายมันเยอะ
อุ้ยไม่มีคนเขาอยู่มั้งเขาอยู่ไหม
พ่อ
ชอนะเขา
อยู่เขาจะ
ชออยู่ข้างในเปล่าแต่เขาดูดน้ำกันอยู่นะ
เขาจะเฝ้า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไม่พายอ้อมแล้วนี่จอดนี่บ้านชอใกล้กว่า
เหรอ
เพราะว่ามัน
เออนั่นน่ะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเยี่ยมชอเขาหน่อย
ปีปีที่แล้วเป็นอย่างนี้ป่ะครับ
อ๋อ ปีแล้วมันน้อยกว่านี้ครับ
เออปีนี้น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
เออ
หน่อย
เขาออกข้างนอกเลยนะ
น้อยกว่านี้ ออกนอกไปไม่มีที่เข้าจะเข้าตรงไหนอะ
เออ
ไม่มีทางเข้า
ไม่ไปตามถนนไปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อันนี้เนี่ยถ้าไปตรงนี้ไป
ไป
ไปตรงนี้ไปได้
ได้แต่มันมีคันกั้นเพราะเขากั้นดูด
อ๋อ
อ๋
น้ำอยู่
ครับครับนั่นแหละต้องการจะไปกั้นคันกั้นน้ำเนี่ย
อ
อ่าไปตรงคันกั้นน้ำได้
ตอนนี้
ไปตรงเขาได้แล้วเราก็
เพราะตอนเนี้ยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเข้านี้แล้วไงเพราะว่าเขา ไอ้พื้นล่างที่เขาดูดน้ำน่ะมันจะแห้งแล้วมันเหลืออยู่ประมาณแค่นี้
อืม
เข้าได้
เราก็จอดตรง
อืม
เรือเข้าได้
นี้แล้วก็เดินลุยเอาไง
ครับ
เออครับ
ใกล้หน่อยถ้าไม่งั้นมันพายอ้อมนี่มันไกล
ไม่คือพวกผมอยากมาถ่ายคันกั้นน้ำเลยครับ
ฮะ
อยากมาถ่ายคันกั้นน้ำ
อ๋อตอนนั้นเข้านี่เลยไอ้อ้วนพาเข้าตรงบ้านรองเปียกเนี่ยตามถนนเลย
ใครก็น้ำไปได้เลยเนี่ย
อ่า
ตามถนน
เข้าตามถนนไปเลย
ตามถนนได้
ดีดีจะได้มีหลักฐานการตรวจคันกั้นน้ำนะ <laughs> ขอบคุณมากเลยพี่ใหญ่
อ่า ได้ดีดีตรงนั้นแหละ ครับผมดีครับ